Of things we know.
ร้าน FestZa Shop ร้านเติม Robux ระบบ ไอ ดี Pass เปิดให้บริการแล้วผ่านแฟนเพจ Facebook และยังมีบริการเติม อาร์ โอ วี และ Free Fire ด้วยนะครับ ท่านใดสนใจใช้บริการลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ EditMeis Shop ร้านรับฟาร์มเกม Roblox สุดคูล เปิดให้บริการฟาร์มหลาย map ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits RO GHOUL MAD City Shinobi Life ทู BOKU NO Roblox และอื่นๆอีกมากมาย งานดีงานไวไว้ใจ EditMeis Shop ท่านใดสนใจใช้บริการลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนะครับ LAWABUX กลับมาระเบิดอีกครั้ง ฉลองปรับปรุงเว็บไซต์ใหม่ใช้ไรกว่าเดิม เปิดบริการขาย Robux เริ่มที่ rate เจ็ด ระบบ ไอ ดี Pass และมีบริการเพิ่มเติมอีกมากมาย เช่น รับเติมเพชรใน Free Fire รับกดผลปีศาจในแบบ Blox Fruits จำหน่ายบัตร Garena และบัตร One to Call บัตร True Money และ อี เอ็กซ์ Cash ท่านใดสนใจใช้บริการลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนะครับ ร้าน Crystal Shop ร้านเติม Robux ระบบ ไอ ดี Pass และร้านรับฟาร์ม เปิดให้บริการผ่านแฟนเพจ Facebook และยังมีบริการกดผลกด game pass ใน map Blox Fruits ด้วย ท่านใดสนใจใช้บริการกับทางร้าน Crystal Shop สามารถติดต่อได้ที่ลิงก์แฟนเพจใต้คลิปเลยนะครับ ร้านมารุช็อป ร้านเติม Robux rate เจ็ดถึงเก้า เปิดให้บริการแล้วผ่านเว็บไซต์ มีทั้งระบบจอยกลุ่มและระบบ ไอ ดี Pass เติมง่ายรวดเร็วทันใจต้องมารุช็อป ท่านใดสนใจใช้บริการลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนะครับ ร้านด็อกบักร้านเติม Robux ระบบ ไอ ดี Pass เปิดให้บริการแล้วผ่านแฟนเพจ Facebook เติม Robux ง่ายๆเพียงแค่ สาม ขั้นตอน ท่านใดสนใจใช้บริการลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนะครับ โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ในคลิปนี้เราก็อยู่กันในเกม Roblox Map Blox Fruits นะครับผมซึ่งในคลิปนี้นะครับผมก็จะไปโซโล่นะครับผมดันได้นะเป็นครั้งแรกของผมเลยนะฮะก็ตั้งแต่อัปเดตมายังไม่เคยลงเลยนะฮะแล้วก็วันนี้นะครับผมจะแจกโค้ดใหม่ล่าสุดด้วยนะครับก็เป็นโค้ด อี เอ็กซ์ พี คูณสองแล้วก็เป็นโค้ด Restart นะครับผมก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามีโค้ดอะไรกันบ้างนะครับก็สำหรับโค้ดแรกนะครับผมเป็นโค้ด Restart นะครับผมก็เป็นโค้ดนี้เลยนะครับอ่า X X must reset นะครับผมก็เป็นโค้ดนี้นะก็อันนี้เดี๋ยวมาดู stat ของผมนะ ถ้าผมใส่โค้ดนี้ปุ๊บอ่ะเห็นไหมโค้ด restart นะครับผมก็ผมจะอัพอย่างนี้นะครับ อย่างนี้แล้วก็อย่างนี้นะครับในการลงดันเนาะอัพหมัดตันเลือดตันแล้วก็ผลตันเนาะก็ค่าเดิมของผมที่ผมเอาไว้เมื่อกี้นะครับเมื่อกี้ test โค้ดให้ดูนะครับเป็นโค้ด restart นะแล้วก็โค้ดต่อไปนะครับผมเป็นโค้ด อี เอ็กซ์ พี คูณสองนะครับก็เป็นโค้ดนี้นะครับ X Mart อี เอ็กซ์ พี นะครับผมประอับเขาให้ ยี่สิบ นาทีนะครับผม X Mart อี เอ็กซ์ พี นะโอเคก็มีแค่สองโค้ดนะสำหรับโค้ดใหม่นะครับก็เอาไปใช้กันได้นะรีบใช้ก่อนหมดอายุนะครับผมจุ๊บๆนะโอเคก็เดี๋ยวเราไปลงดันกันเลยดีกว่านะครับก็สำหรับไอเทมที่ผมใช้ในการลงดันนะครับก็เป็นหมัดซูเปอร์นะครับผมแล้วก็หมวกนี่นะครับหมวกลูซี่นะแล้วก็เผ่าสกายอีโวขั้นสุดยอดนะครับอ่าโอเคก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมลงดันได้ครั้งแรกนะจะผ่านหรือเปล่าเนาะ อ่า อ่ะ นี่นะครับผมดันผลได้นะครับ จัดไป ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ผมจะสามารถโซโล่ดันของผลได้ได้หรือเปล่านะครับ Let's go มาแล้ว เดี๋ยวขอเตรียมพร้อมก่อนนะครับ อ่ะ เซตนี้เลย เซตนี้เลย งอมาแล้วนะครับผมดันผลได้ท่านผู้ชม นี่นะครับ เป็นคล้ายๆจำลองเกาะเดโรซา minimap ใช่ไหม งอเฮ้ย เฮ้ย มาแล้ว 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 ชุบ เฮ้ย ใส่หมวกก่อน ใส่หมวกก่อน ไอ้ชุบ อุ้ย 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 มาเด้ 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 ชึบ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  งอชุดแรกก็จบแล้วนะเฮ้ย มามามา ชึบชึบชึบ ไม่เท่าไหร่ ไม่เท่าไหร่ โอ้ย อุ้ย อุ้ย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  อุ้ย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  อุ้ยอุ้ยอุ้ย เอ็น พี ซี มันเลเวลเท่าไหร่ เลเวลพันเองนะผู้ชม ของผมเลเวลตันแล้วนะครับ เลเวลหนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบนะครับ เคลียร์เกาะแรกก็เสร็จแล้ว ไวมาก ชึบ แบบ easy easy เลยนะครับ เกาะแรกนะ เวลาดีด้วยนะครับ อืม เอ็น พี ซี มันเกิดตรงไหนอะข้างบนเหรอ อ๋อ เอ็น พี ซี เกิดข้างบนนะผู้ชม หรืออย่าบอกนะว่าเกิดสองฝั่งอะ อ๋อ เกิดสองฝั่งนะครับ อ๋อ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  มาเด้ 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 มา มา เรียงคิวกันเข้ามาเลย อืม ฝั่งนี้ก็มีใช่ไหม อ๋อ ฝั่งนี้มีสองท่านผู้ชม อืม มา ต่อไป ต่อไปจัดไป เอ้า อยู่ไหนอะ อยู่ตรงไหนอะครับ เฮ้ย อย่างนี้ไม่ดีนะ ให้เราต้องไปหามอนอะ เฮ้ย เฮ้ย อ๋อ อยู่นี่ โอ้ ไต่แล้ว ไต่แล้ว มา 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 อือหือ มันจะเสียเวลาตรงหามอนนี่แหละ ไม่รู้ว่ามันเกิดตรงไหนบ้างนะครับ เพราะว่า อืม ครั้งแรกนะ ปกติถ้าสมมติว่าแบบเราเคยลงบ่อยๆ จะรู้ว่ามอนมันจะไปติดตรงไหนไง เฮ้ย ชึบ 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 จบ จบไป จบ จบไป จบ จบไป เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่าดันได้มันจะ easy หรือเปล่านะครับ อ่ะ ฝั่งนี้ อ่ะเคลียร์เกาะสองแล้วนะครับ เวลาเหลือเก้านาทีนะ จบเกาะสองนะครับ ชึบ อืม อันนี้เกาะสามนะครับ ถ้ามันจะติดก็ติดตรงที่แบบว่าเราไม่รู้ว่ามอนมันเกิดตรงไหนไง อ่า เดี๋ยวเรามารอมอนวันนี้ดีกว่านะครับ อ่ะ ส่วนใหญ่เกิดข้างหลังโดมนี่นะครับ เฮ้ยไหลไหลไหลกิ้งกิ้งกิ้ง เอ้ยเฮ้ยเยอะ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  เยอะเยอะเยอะมาดิครับเยอะก็มาดิครับ เยอะก็มาดิครับ เฮ้ยเฮ้ยอะเฮ้ยอะเฮ้ยอะ เฮ้ยอะเฮ้ยอะ เฮ้ย นี่เนี่ย มีอีกไหม ไปแอบอีกปะ มันต้องมีตัวแอบมันต้องนี่นี่นี่อยู่นี่สองตัวเลยครับ เรียบร้อย อ่ะ รอตรงนี้นะครับรอตรงนี้ รอตรงนี้ผมว่ามันจะมาทุกตัว กลิ้งกลุกกลุกกลุกลงไปเลยนะครับอุ้ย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 มาแล้วมาแล้ว ไอตัวผลได้มาแล้วนะครับ ไอเชบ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  เชบเชบ อืมโอ้ยโดนโดนสตันโชคดีไม่มี ไม่มีโอ้ยโอ้ยโอ้ย อุ้ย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  ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ โอ้ย โอ้ย อุ้ยเอาเรื่องอยู่นะท่านผู้ชม เอาเรื่องอยู่เลยครับ อืมจบเกาะสามละ let's go อืมเคลียร์เกาะสามเสร็จเหลือเวลาเจ็ดนาทีเนี่ยครับ จะไหวไหม เอ่อ เอ็น พี ซี มันอยู่เกิดตรงไหนหมดเนี่ย เฮ้ย เกิดในนี้เหรอ เฮ้ย ก็ไม่ยากนะถ้าเกิดแค่นี้นะครับ อ่ะรอบๆไม่มีเลยเหรอ อ๋ออ๋ออยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้โอเค ข้างล่างนะครับ โอ้ย โอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้ยอุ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 ้ยโอ้โหโอ้โหต่อเนื่องกันไปเลยต่อเนื่องกันไปเลย ท่านผู้ชม โอ้โห โอ้โห จะรอดไหมเนี่ย อุ้ยอุ้ย โอ้โหตัวนี้มันร้ายอ่ะท่านผู้ชม มันสตันด้วยนะครับ ยิงไกลไม่พอสตันอีกต่างหาก โอ้โห ผมว่าผมไม่รอดแน่เลยท่านผู้ชม อืม โอ้ skill มันเด็ดมากเลยท่านผู้ชม โอ้ย โอ้โห โชคดีเลือดมันน้อยหน่อยนะครับ โอ้โห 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 อะไรเนี่ย ผมว่าไม่รอดท่านผู้ชม ไม่รอดแล้ว ไม่รอดแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โห โอ้โห โหดว่ะ <laughs> ถอยก่อน ถอยก่อน ตั้งหลักก่อนท่านผู้ชม อื้อหือ skill มัน มันโหดเกินอ่ะ ต้องเล่นทีละเซตอ่ะ เหลือห้านาทีแล้วนะครับ เหลือข้างล่างอีก โอ้โห ผม ผมว่า มีโอกาสรอดน้อย โอ้โห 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 มากันรัวๆ ทั้งวันนี้ อื้อหือ โอ้โห โอ้โห เก็บไปทีละตัว ค่อยๆเก็บไปท่านผู้ชม เหลืออีกห้าทีนะครับ น่าจะหมดแล้ว ตัวนี้น่าจะหมดละ โอ้โห ยังมีแถม ยังมีแถม ไป ตายตายไปซะ เรียบร้อย จบกสี่แล้วนะครับ โอ้โห ท่านผู้ชม ตึงอะเนี่ย ตึงอะเนี่ย ไกลอยู่นะ บินกันไกลอยู่นะ มาแล้ว มาแล้ว มาต้อนรับแล้ว โอ้โห โอ้โห โอ้ จะเล่นยังไงเนี่ยอย่างเงี้ย เราจะเล่นยังไงเนี่ย <laughs> เราจะเล่นไงครับเนี่ย ท่านผู้ชม ท่านผู้ชม ผมจะเล่นยังไงดีเนี่ย อุ้ย เฮ้ย โอ้โห โอ้โห จุกไปท่านผู้ชม ต้องอาศัยจังหวะจุกอย่างเดียวนะครับ หลอกล่อไป หลอกล่อไปนะครับ เฮ้ย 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 อะไร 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 อุ้ย ตายแล้ว ตายแล้ว ไม่ให้เราขยับเลยท่านผู้ชม ไม่ได้ขยับเลยครับ หนีก่อน โอ้โหย โอ้ย อาศัยจังหวะจุก โอ้โหย เอ้า มาอีกไหม อีกไหม หนีก่อน หนีก่อน จุก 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 จุกดิ ลบดิ หลุดดิ โอ้ย โอ้ย หลุด หลุดแล้ว หลุดแล้ว ขอสเต็ปปวดหัวหน่อยนะท่านผู้ชม โอ้ย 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 เฮ้ย เฮ้ย หนีก่อน หนีก่อน อืม อืม มา ฮือ โอ้ย สนุก สนุกนะท่านผู้ชม โอ้ย วิ่งวิ่งไปใส่ skill บอสเฉย จังหวะนี้ ไม่เรียกว่า <laughs> ไม่เรียกว่าฉลาดจะเรียกว่าอะไร มาแล้ว เออคือเออถ้ามันมาทีละสองคนอย่างเงี้ย พอได้อยู่นะท่านผู้ชม เหลืออีกสองนาทีนะครับเหลืออีกสามนาที เราต้องรอด เราต้องรอด step เวียนหัว จัดไป step เวียนหัวนะครับ โอ้ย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  <laughs> มันมันมันดิมาดิมาดิเก่งก็มา โอ้ย แก้วเหรอคิดว่าแก้วเหรอมาดิมาดิ รู้จัก พี่ปอสายโซโล่ซะแล้ว นี่เนี่ย นี่เนี่ยเหลือเหลือบอสตัวเดียวน่าจะเล่นง่ายท่านผู้ชม โอ้ยกงนกกงนกโอ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยกงนก มาเหลือบอสตัวเดียวแล้วนะครับท่านผู้ชมจังหวะนี้ มาดิครับ มาดิครับ เหลือบอสตัวเดียวก็มาดิครับ เหลือบอสตัวเดียวแล้วกับเวลาอีกสองนาที คือตอนนี้เหลือๆแล้วนะครับ ผมว่ามันเหลือๆแล้ว ไม่ค่อยกดดันเท่าเมื่อกี้ละ มาดิ กงนกเหรอ นี่ตีฟรีอย่างนี้เขาเรียกตีฟรีท่านผู้ชม โอ้โห เหลือเลือดเริ่มเลือดเหลือแล้วนะครับ มาสิ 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 เหลือตัวเดียว เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาดิ อะไร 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 มาดิครับ ก็มาดิครับ ชึบชึบชึบ อืมกงนกกงนก อ๋อ เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย งี้น่าจะแบกได้นะครับชึบ โอ้โห โอ้โห เหลืออีกหนึ่งนาทีอะเวลาเหลือๆนะครับ นี่เนี่ยกระแทกไป กงนกอะไรเราอยู่นี่ ชึบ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  ชึบอะไร นี่เนี่ย ชึบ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 มาสิอ้าเย้ ผ่านนะท่านผู้ชมโอ้โห โอ้อย่างมันเลยท่านผู้ชมอย่างมันเลยนี่ครับโอ้โห สุดยอดสุดยอดนะครับผมการโซโล่ดันครั้งนี้ถือว่าแบบสุดยอดนะครับ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปแจกโค้ดนะฮะแล้วก็คลิปโซโล่ดันได้นะฮะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะฮะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ด้วยนะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะฮะบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
Of things we know.